โอ้โหหันออกไปแล้วมันบังแล้ว เข้าเขตเมืองบัวลภาแล้วให้ทองเลย โรงเรียน โอ้โรงเรียนนี่คือสีงามเนาะไม่ได้ขี่งัว โอ้ฮอลแลนด์มากกับประมาณ6-7 กิโลโอ้บ่เป็น6-70 กิโลแล้ว โอ้โหเพิ่นจัดเล่นปีใหม่กัน นี่หมู่บ้าน หมู่บ้านก็จะห่างๆจังซี่อะเนาะ ห่างๆแบบนี้ จะได้ คือสิบ่มีสัญญาณอยากจะไลฟ์สด บ้านปลอดคดี
อ่า
เอ๊ะจอดทาแล้ว เฮ้ยผมจะเสียเอาตู่ลากใส่รถมานำกันดีไปเนาะ <laughs> ตู่ลากอยู่เฮียนไหม โอ้รถไปเอาน้ำดื่มตัวนี้น้ำกินตัวนี้
อันนี้บ้านหาดซอน
โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น แสดงว่ามีต้องมีหาดเขาเล่นแท้ๆล่ะจังคนเขาไปหลายปานนี้
ไปนี้มันมีหาดมีขัวงามๆเลย ลงไปนี้ มีทางที่อยู่ที่
โอ้ ไปพร้อมกันเลยครับผม เริ่มขึ้นเขาครับเริ่มขึ้นเขาแล้ว เริ่มขึ้นเขาแล้วเด้อ ร้อนไหมครับโอ้สุดๆครับสุดๆเลย เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งเส้นทางไปโรงเรียนเนาะเพิ่นจะอยู่ในภูเขาเลยครับผมธุระอยู่ในถิ่นทุรกันดารเนาะ อันนี้ครับเส้นทางขึ้นไปเนาะหน้าฝนนี่ท่านบ่ต้องเว้าฮอดครับ ทางไปนี่ครับ ขัดว่าแมนโฟวินนี่คือสิตกทางครับถลายตกทางเลยขัดว่าแมนโฟวินเนี่ย กราบขอบพระคุณท่านพระอธิการ ก้องเกียรตินะครับที่มอบขาตั้งกล้องให้บ่าวต้อมมาได้ใส่ในการไลฟ์สดในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณท่าน พระ อธิการพงศักดิ์จารุวรรณโนนะครับผมจากตำบลนายมอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับผมที่เพิ่น บอกว่าจะช่วยเหลือปูน2 ตันครับช่วยเหลือปูน2 ตันแต่ว่าถ้าเบิ่งเนาะว่าโรงเรียนขัดปูนมาพ่อผมก็จะซอยตันหนึ่งก็คือหักจากของ หลวงปู่พงศักดิ์เนาะสำหรับ ท่านหลวงปู่พงศักดิ์ได้รับชมอยู่กะไอ้หลวงปู่ <coughs> ได้เบิ่งบรรยากาศสดๆเลยเด้อครับเด้อ ว่า อีหยังจังไหนจังไหนบางเทื่อผมอาจจะลงคลิปบ่ท่านอย่างเช่นอย่างผมกับพระนันได้เฮ็ดคลิปขอบคุณท่าน พระอธิการก้องเกียรติเนาะที่เพิ่นซอยเหลือแล้วก็บ่ว่าแต่หลายๆท่านนะครับ ที่ โอนเงินมาแน่โอนส่งเสื้อผ้าสิ่งของมาแน่ ผมกับพ่อท่านได้เฮ็ดคลิปขอบคุณนะครับอันนี้จะเป็นการ ไลฟ์สด ให้เห็นให้เบิ่ง นะครับผมว่า
อ่า
เหตุผลอีหยังที่ เฮ็ดให้คลิปล่าช้าเหตุผลแบบใดที่ผมถึงบ่มีเวลา นี่ก็คือ ให้เป็นคำตอบเนาะ
มันจอดทางเรายันรถเขาบอกขึ้นมา
แม่น กู้แล้ว ใส่เกียร์หนึ่งเนาะ
ตอนนี้ยังเกียร์สามอยู่พี่
โอ้เกียร์สามบ่ได้เลยต้องเกียร์สอง
เลย
ลองเบิ่งเพราะว่ารถหนักเนาะยานบ่แม่นดอกยานคานมันไหม โอ้ยเห็นบ่ เกียร์สองได้อยู่ยานคานมันไหม คานมันสิไหม เห็นบ่
เปลี่ยนเกียร์หนึ่งแล้วพี่ตอนนี้
เกียร์หนึ่งเลยเพราะว่าบ่แม่นดอกยานคานมันไหมไหม
เลย
เดี๋ยวมันสิขี้เอ้าขึ้นเป็นคิ้วเลยสิว่าอีกละ โอ้โหขึ้นบ่ไหวแล้วครับ
โอ้นี่สัตว์แหงพี่น้อง
อ๋อสั้นตรงนี้ก็ได้อยู่นี่เพราะได้อยู่ โอ้เหมาะกับการปลูกทุเรียนแห้งไหมดินไหม ปลูกกล้วยก็งาม โอ้สัญญาณโทรศัพท์บ่มีเลยท่านผู้ชมเลย บ่มีแล้วเด้อครับตามสัญญาณโทรศัพท์ อ๋อนี่ครับลง
โอ้สัตว์แหงพี่น้อง
ปล่อยไหลเลยเนาะไอ้ปล่อย ปล่อยเบาๆเนาะ
สัญญาณบ่มีบ่
เกียร์ต่ำเกียร์ต่ำเนาะ โอ้ท่านผู้ชม ใส่เกียร์ต่ำ เกียร์ต่ำเท่านั้น
ตอนนี้ว่าสุกใส่เกียร์หนึ่ง
เกียร์สองเกียร์สอง
เกียร์สองแล้วเนาะ
เกียร์สองเกียร์สองเกียร์สิพัง ไม่ปล่อยเลย ปล่อยไหลเลยปล่อยไหลเลยเหยียบคาดไว้เหยียบคาดไว้เหยียบคาดไว้
เนี่ย
ปล่อยไหลเลยปล่อยไหล เอาบรรทุกปูนมาเกือบ3 ตัน เกือบ3 ตัน ปล่อยไหลเลยมาดิ
ก็ถือว่าวิ่งทางที่ว่า
เกียร์ต่ำเท่านั้น
ตอนนี้ว่าสุกใส่เกียร์หนึ่ง
เกียร์สองครับเกียร์สอง
เกียร์สองแล้วเนาะ
เกียร์สองเกียร์สองเกียร์สิพัง ไม่ปล่อยเลย ปล่อยไหลเลยปล่อยไหลเลยเหยียบคาดไว้เหยียบคาดไว้เหยียบคาดไว้
เนี่ย
ปล่อยไหลเลยปล่อยไหล เอาบรรทุกปูนมาเกือบ3 ตัน เกือบ3 ตัน ปล่อยไหลเลยมาดิ
ก็ถือว่าวิ่งทางที่ว่าผู้สั้นๆเลยเนาะ
สุดยอดแล้ว
ไปอีกบ่โดนไปไหนกันจะฮอดเนาะ
ผู้ลังกาเลยตัวนี้ อ๋อเพิ่นเฮ็ดมันไหม เฮ็ดมันอยู่ตามเขาเนาะ โอ้อยากปลูกบักม่วงเด้
มีขัวติเนาะ
อ๋อขัว คอยต้องลงไปก่อนเนาะลงไปถ่ายข้างล่างก่อน
เลย
คลิปนี้บ่มีหยังท่านผู้ชมเอ้ยมีแต่การเดินทาง บ่มีอีหยังดอก ฮะ อ๋อเดี๋ยวเอา โอ้เป็นตะมวนแท้เก้าอี้นั่งเลย บ่มีหยังเลยครับคลิปนี้มีแต่การเดินทางกับเดินทางครับ โอ้โหสะพานสิหักบ่นี่ นับได้จักตันบ่นี่สะพานนี่ โอ้เฮาขนปูนมาหลายน้ำ อุ้ยทางลงไป เซ่แม่น้ำเซ่
เป็นประสบการณ์มาประมาณ 2 โต2 ตัน
หนัก2 ตัน2 ตันกว่า จังไหนสิบ่เห็นกล้องกันมันดิ <laughs> ว่าสิเยี่ยมหัดกล้องไปแล้ว แน่แหละไปแล้วโอ้บ่เห็นบ่เห็นมันวะ เมาแล้วนี่เมาแล้ว ตีกับป๋องแล้วเมาแล้ว เข้าเขตเมือง บัวละพาเรียบร้อยครับ หน้าฝนนี่ท่านผู้ชมก็ต้องเบาฮอดเด้อ ว่าท่านผู้ชม สีมารถเก๋งได้บ่รถเก๋งนี่แล่นบ่ได้ครับ รถเก๋งนี่แล่นบ่ได้จะได้แต่พอเฉพาะรถที่เป็นระบบ 4 wheel เท่านั้นนะครับ จะเป็น 4 wheel เท่านั้น นะฮะ อย่าเฝ้าเบื่อเด้อครับ แต่ว่าเป็นการให้เบิ่งเนาะ การเดินทางไปก่อนเนาะแรกๆเลยเป็นการเดินทางก่อน โอ้นี่ก็เป็นทางของหมู่บ้านอีกนี่หมู่บ้านหยังนี่ก็ อยู่ในป้ายเด้นี่
อยู่นี่เป็นบ้านกระจาบใหญ่ทางนั้นจะเป็นบ้านกระจาบน้อย
อ๋อกระจำไง อ๋อกระจำหน่อย
ฮอดแล้วบ้านกระจาบ
อ๋อบ้านไงอยู่นี่นี่
ทางนี้เป็นบ้านกระจาบใหญ่ฝั่งนั้นบ้านกระจาบน้อย
นี่ชะลอนะ โอ้
กระจาบใหญ่กระจาบน้อย เพราะว่าเขาจะไปบ้านกระจาบน้อย
อ๋อกระจำหน่อย พอคือกระโดดน้ำมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดทางได้สบายเลย อยู่โอ้สวัสดีครับ ท่าน กระพลอาจหารเนาะสวัสดีครับ ตอนนี้เดินทางมาที่ เมืองบัวลพาแต่ว่าเข้าทางเมืองยมราชนะครับ คือเราจะวิ่งอ้อม วิ่งอ้อมมากเลยครับ ถนนหนทาง เพื่อนก็จะย่านพี่เพื่อนก็จะเอาอันผ้าใบมาห้องดิเห็นบ่บ่ให้ดินมันพังเนาะ โอ้น้องๆเพื่อนก็มาเล่นน้ำ โอ้นี่ดิ เพื่อนก็มาเล่นน้ำอันนี้ก็เป็นเฮี้ยนคนเนาะ เฮี้ยนชาวบ้าน นี่ชาวบ้านเพื่อนก็จะอยู่กันจังซี่นี่ โอ้นี่ดิหมองเพิ่นนั่งเล่นนี่ดินี่ เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นตูบนี่ เอ้ยเป็นตูบนั่งข้างล่างนี่ โรงเรียนบ่แม่นบ่นั่นโรงเรียนนี่นั่น โอ้นี่หมู่บ้าน โอ้นี่เด้หมู่บ้านอ่ะชะลอเบิ่งหมู่บ้านนี่หมู่บ้าน อ๋อ เฮ็ดอีหยังเนาะอ้าย เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดเฮียนใหม่เนาะ เอาปูนมาเอาปูนมา
เลยไปเลย
โอ้ยไปเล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 ย
ได้อยู่เนาะ
เอาปูนมานี่ให้ฟรีถุงหนึ่ง
มูก่อนมูก่อน อย่าพาไปไหน
เตเฮ็ดเฮียนใหม่บ่
ให้เรียนใหม่
โอ้ อันนี้บ้านหยังก็อันนี้คนเอิ้นบ้านหยังก็
บ้าน กระจาม
อ๋อกระจามกระจาม
ก็ได้มาขาย
จำเนี่ย
อันนี้กระจามใหญ่เนาะ โอ้เอาบ่นี่ให้ฟรีนี่ข่อยเอามาให้ฟรีดินี่
เอามา
เอาอีหลีดินี่ไปเอาอยู่โรงเรียนเด้อข่อยเอามาให้6ต้นนี่เอาเว้าอีหลีดิ
เอามาเรือรอดเอามาเรือรอด
เว้าอีหลี เขาก็จะให้อยู่เฮียนไหนสิเป็นจะให้เนาะเป็นบ่ละแบบเขาก่อก่อนเนี่ยสร้างโตใหม่แต่งงานใหม่เขาก็ต้องสนับสนุนเนาะคือเฮาก็คือข่อยล่ะข่อยมาอยู่ลาวแบบแรกๆแม่นบ่มีคนซอยเหลือสนับสนุนเนาะเฮาก็
เออ
แม่นบ่เฮาต้องนึกถึงตอนที่เฮามาเทื่อแรกอ่ะ นี่เฮียนเพิ่นบรรยากาศเฮียนเพิ่น ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงโรงเรียนบ้านนากระจามน้อยนะครับที่ห่างจากถนนใหญ่มาเกือบ20กว่ากิโลครับ20กว่ากิโลเป็นถนนอย่างที่ท่านผู้ชมได้รับชมมาตลอดทางนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ จะร่วมทริปกับเราเรื่องนี้นะครับหรือจะร่วมเดินทางไปกับเรานะครับ ก็จะมีอีกนะครับวันที่15 16นะครับ15 16พฤษภานะครับ จะเป็นการนำสายไฟนะครับ เข้ามาช่วย เหลือโรงเรียนนี้สำหรับจิตอาสานะครับท่านใดอยากจะมา เดินไฟช่วยนะครับวันที่15 16นะครับ อยากเรียนเชิญนะครับผมสนใจนะครับผม มาร่วมทำบุญนะครับให้โรงเรียนที่ ห่างไกลแล้วก็ขาดแคลนจริงๆนะครับผมเพราะว่ากะ ทำบุญ ช่วยเหลือคนที่ขาดแคลนและก็สนับสนุนน้องๆนักเรียนนะครับบ่ว่าแต่ไทยหรืออยู่ลาวนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อครับผมอันนี้เราก็ขนปูนมา2ตันกว่าครับรวมกับรถคันหน้าอีกก็เป็นอีกตันหนึ่งครับผมเป็น3ตันเกือบ4ตันเนาะเพราะว่าขนหลายบ่ได้เดี๋ยวสะพานจะหักนะครับผม สะพานจะหัก เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นการ เทปูนนะครับผมจะเป็นการเทปูนเทหยังเนาะจะมีชาวบ้านออกมาช่วยกันหลายแห่งนะครับผมเป็นแบบโอ้โหภาพที่ หาชมได้ยากมากนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมบ่าวต้อมสาวจอยนี่จะเป็นช่องใหม่นะครับผู้ติดตามอาจจะน้อยนึงแต่ขอฝากเนื้อฝากโตนำเด้อครับผม ขอบพระคุณครับที่มารับชมครับอาคารเรียนหลังเก่าครับ อาคารเรียนหลังใหม่ ที่ทีมงาน เตียงคำบ่าวต้อม กำลัง ทำให้ครับ ยังไม่มี ระบบไฟฟ้านะครับทั้งโรงเรียนไม่มีระบบไฟฟ้าไม่มีสายไฟไม่มี อะไรเลยครับ เป็นแบบโรงเรียนเปล่าๆครับ ไม่มีแม้แต่โซลาร์เซลล์เพราะว่า ระยะทางมาประมาณ200 เมตรถึงจะมีสายไฟ ภาพบริเวณรอบโรงเรียนครับ ยังไม่มีไฟฟ้าเข้าโรงเรียน แต่ถ้า เป็นโซลาร์เซลล์ก็ดีครับ ถ้ามีโซลาร์เซลล์ อยากจะติด ตรงนี้อันเดียวครับ แต่ถ้าโซลาร์เซลล์ถ้า ราคาประมาณ 500-600 บาทใช่ไหมครับ เป็นหลอดไฟโซลาร์เซลล์ประมาณ 500-600 บาท นะครับ แต่ว่าที่ผมคิดไว้ก็จะมีเสาธง ก็ถ้าเสาธงเสา3 นิ้ว 6 เมตร เส้นหนึ่งก็700 บาท สายไฟ สายเมน แต่ว่าสายไฟอะไรต่างๆ ก็มีครบแล้วครับ สายไฟที่เหลือมีแล้วครับ ที่ซื้อมารอบนั้น แต่เหลือแต่สายเมนครับ สายเมนลากไปหาเสาไฟฟ้าใหญ่อยู่ที่ประมาณ 200-300 เมตร ถ้า ซื้อสาย1 คูณ 25 ใช่ไหมครับ สาย THWA 1 คูณ 25 หรือจะเอาเบอร์อะไรก็ได้ครับ แต่ถ้า1 คูณ 25 นี่กำลังจะพอดีครับ แต่น่าจะใช้อยู่ประมาณ 250 เมตร นะครับ จากจุดนู้นมาครับ ห่างจากชายแดน 60 เมตรครับ ห่างจากชายแดน 60 เมตร แล้วท่านผู้ชมกลับบ้านแล้ว ตอนนี้เขามาอยู่ที่บ้านนากระจามเนาะ ป๊อดคุณแม่เพิ่นมาเปิดรถอีแตกเลยบัดทีนี้โอ้ย คือขนาดครับท่านผู้ชมน่ารักน่าเอ็นดูแห้ง ความรักสามัคคีชาวบ้าน บ้านนากระจาม เดินทางเข้ามาตั้ง10 กว่ากิโลขึ้นภูเขามาสองลูกรถเกือบแล่นขึ้นบ่ไหว โอ้
วันนั้นไม่เท่ากัน
โอ้เพิ่นก็สิ อันนี้ก็เปล่ากลับเฮียนเนาะไปหนึ่งเขาให้ลูกเนาะ โอ้เอาเต็นท์ลงซอยเพิ่นก่อน
จ้างค่ารถไว้
เป็นอะไร เก็บสถานที่เรียบร้อยเริ่มมาเริ่มมาสามัคคีกันเนาะ เริ่มมาสามัคคีกันคือเรา โอ้ผู้สาวยัง ฮะ สามัคคีอยู่เจ้าหมดเลย อย่าลืมบางซุปเด้อ นี่ นะ ไอ้สิบอก คันบ่คุบเอาบ่ได้เป็นผัวดอก บ่สุกนะ ปั๊มเอาเลย
ปานคุบจีน่าตามทุ่ง
คุบแล้วหักขาพร้อมมันจะอยู่
ไปบ่ได้บ่
หักขายัดใส่ท้องไว้ พวกเฮาสิไปหาหมูไว้ท่า เอา ກຽມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຽມ ໃກ້ຈະສຳເລັດແລ້ວ ວຽກງານເຮົາ ມື້ອື່ນເຮົາກໍສືບຕໍ່ກັນແລ້ວເນາະ ເທພື້ນ ນ້ອງແຕງອ່ອນ ນ້ອງແຕງອ່ອນ ບວກໃສ່ສຸກ ເປັນແຕງສຸກ. ຄັນມາແຕງສຸກແລ້ວນີ້ ກໍຊິມີແນວ
ໄປຫາຜົວ
ໄດ້ນອນຢູ່ແລ້ວ ໄດ້ເດີ ຄຸບເອົາເດີ ນະ ອ້າຍບອກວ່າຄຸບເອົາໂລດ ຄຸບເອົາໂລດ ຄຸບເອົາໂລດ ໄປ ຂຶ້ນລົດ
ຈ້າ ຫາໄວ້ໄດ້ເຫຼົ້າໄຫເດ້ ເພິ່ນຊິມາກິນເຫຼົ້າໄຫເຮືອນມຶງໃດ
ຄຸບ ຄຸບເລີຍ.
ປະຈຳນີ້ຫຼື
ອັນນີ້ຄົນມາຊອກ
ຊິໃຫ້ເພິ່ນພາໄປນີ້
ຜູ້ດຽວນີ້ລະ ເພາະວ່າຊອກ
ໄປຢາມມື້ນີ້ບໍ່?
ໄປເອີ້ນ ໄປເອີ້ນເພິ່ນຢູ່ເຮືອນ.
ເຈົ້າຊິໄປຢາມລາວມື້ນີ້ບໍ່?
ເຮືອນບໍ່? ທີ່ຊ່າງຂ້ອຍກໍບໍ່ເຫັນໜ້າຢູ່ເຮືອນ ຄືບໍ່ເຫັນ.
ຂ້ອຍໄປຫາເຈົ້າຢູ່ເຮືອນ ແລ້ວຂ້ອຍກໍອອກຕະເຫຼີດໄປບ້ານກະແຕ.
ແມ່ນ ຈັກແມ່ນເຮືອນຂ້ອຍຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ຢ້ານບໍ່ແມ່ນຊັ້ນນະ ເຂົາຊີ້ບອກ ເຂົາຊີ້ບອກວ່າມີລົດ ມີລົດຢູ່ບໍ່ໂລ ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ລາຄາຕາກແດດໄດ
ຕາກແດດ ປ່າລະປ່າໄມ້ແມ່ນບໍ່?